สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนาขอรอรับสาวเอียดิดเด้อจ้า มายืนรอ เดี๋ยวเพิ่นก็มาแต่โรงเรียนจ้ะ เพราะว่าเพิ่นนั่งรถอั่นทางโรงเรียนมากับหมู่จ้ะกับเพื่อน เพื่อนๆเขาก็เจ้าก็ก็สิลงตามบ้านตามบ้าน เพิ่นมาลงสุดท้ายหมู่จ้ะ บ้านอยู่สุดท้ายหมู่ <laughs> เขาเจ้ามาส่งสุดท้ายเพื่อน <coughs> มารอลูกก่อนจ้ะ <coughs> น่าก็เป็นไอจ้ะ มารอรับลูกสาว <coughs> อีกจักหน่อยพุ่นละค่อยสิมา <coughs> บ้านสีขาวๆบ้าน <coughs> รอก่อนจ้ะ รอก่อน <coughs> น่าก็มารอจั่งซี้ล่ะจ้ะ ซุมื้อยามมื้อเช้า <coughs> เป็นไอจ้ะ <coughs> อากาศมันเย็น ทางสวีเดนก็อากาศเย็นแล้วจ้ะ ต้นไม้มันก็สีเหลืองเบิดแล้วจ้ะ ต้นไม้สีเหลืองเบิดแล้ว มันสิร่วง ฤดูใบไม้ผลิค่ะ <coughs> ใกล้จักหน่อยอีกอะฮาโลวีนบ่จักหน่อย อีกจักสัปดาห์วะฮาโลวีน <coughs> อากาศเย็นจ้ะ ลม ลมเย็นจ้ะพี่น้อง รอลูกๆอยู่ รอลูกสาว <coughs> รอสาวเย็นดิจ้ะ <coughs> อยู่หม้องนี้ก็มีของเล่นจ้ะ ใกล้ๆบ้านมีของเล่น แล้วก็อยู่ใกล้ร้านค้าอีกาก็มีของเล่น ใกล้บ้านก็มีของเล่นจ้ะ รอลูกสาวก่อน <coughs> ลูกๆก็มาเล่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ <coughs> ของเล่นนะ <coughs> <coughs> ลางเทื่อก็มาเร็วลางเทื่อก็มาช้ารถ รถโรงเรียน แต่ว่ายามไปนั่งรถคันใหญ่ ยามมาสิมีรถคันน้อย มาส่งตามบ้านจ้ะ มาส่งใกล้หน้าบ้าน <coughs> ยามไปส่งไปโรงเรียนก็รัตนาสิย่างไปส่งลูกอยู่พู้นหม้องป้ายรถเมล์พู้น หม้องใกล้ใกล้ร้านค้าจ้ะ <coughs> ยามมาจากโรงเรียนเขาเจ้าก็สิมาส่งทางโรงเรียนก็มาส่งพี้ล่ะ ใกล้บ้าน ใกล้หน้าบ้าน ลูกๆก็ย่างเข้าบ้านก็บ่ไกลยากมากจ้ะ <coughs> บ่นำมาอยู่ รอก่อนจ้ะ <coughs> เดี๋ยวเพิ่นก็มา รถเขาเจ้าสิมาทางนี้ล่ะจ้ะ รถก็สิมาทางนี้ล่ะจ้ะ รถโรงเรียน เพราะว่าทางโรงเรียนไปส่งเด็กน้อยอยู่ข้างบน ก็สิมาทางนี้ล่ะจ้ะ <coughs> เสียงเครื่องบิน <coughs> เสียงเครื่องบินจ้ะ <coughs> เดี๋ยวเพิ่นก็มาจ้ะ <coughs> เจ็บคอคือเก่าล่ะ ไอเจ็บคอคือเก่าล่ะ เอฟ ซี จ้ะ <coughs> คือนานมากแท้บ่ รอลูกสาวก่อนจ้ะ <coughs> ต้นไม้มันก็เหลืองสีเหลืองๆแล้วจ้ะ <coughs> ไหนผู้เพิ่นสิมา ของเล่น <coughs> ไล่ตามบ่จ้ะ <coughs> ก็มายืนรอจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตอนใดผู้สิมา อืมบ่แม่นรถมาแล้วติ เสียงรถมาแล้วจ้ะ <coughs> แม่นรถมาแล้วติจ้ะ <coughs> รถเพิ่นก็มาจอดนี่ <coughs> เสียงรถใกล้มายัง นึกว่าเสียงรถมาเลย นั่งย่างอยู่ติจ้ะ เสียงรถยังบ่ทันมาอยู่ <coughs> เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินจ้ะ เสียงเครื่องบินจ้ะ เสียงดัง <laughs> เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน เสียงแห้งบ่จ้ะ เครื่องบิน เสียงเครื่องบิน <coughs> มาแล้วจ้ะ สาวเอียดิดมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้ล่ะจ้ะ สาวเอียดิดมาแล้วจ้ะ <coughs> อืม รถโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนสาวเอียดิด อืม เพิ่นกำลังสิลงรถเด้อจ้ะ <coughs> มาจอดหน้าบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ กำลังย่างมาจ้ะ เห็นแต่ขาไวๆเห็นบ่จ้ะ มา <coughs> เอ้ยอดีต เอ้ย สนุกไหม สนุกไหมคะ เออ อืม อืม
Mamma,
อืม
imorgon kommer jag få någonting.
อย่าอย่าอย่าเอาลูลิต รอให้นี่ก่อนเดี๋ยวก็พูดให้ไป สนุกไหม อืม มีอะไรไหมวันนี้ มีลัปเปอร์อะไรไหมเล็กสั้นไหม เอาเล็กสั้นไหน นั่งรถเห็นแม่ไหม เห็นแม่ยืนไหม <laughs> ไม่เห็นเลยเลย <coughs> มาตโรงเรียนละจ้ะไป เดินกลับบ้านเนาะ ย่างมาบ้านจ้ะ ย่างมาฮอดบ้านแล้ว เห็นแบแบมันนอนอยู่เด้อจ้ะ แพะมันนอนอยู่แบ แบ <coughs> วันนี้เพิ่นก็สิถอดเสื้อผ้า <coughs> เปิดประตู เปิดไฟ เข้ามาในบ้านนะจ๊ะ ถอดเสื้อก่อนลูก ถอดเสื้อก่อนจ้ะ อืม เอา โอ้ย ร่วงลงมา ไว้ไว้ข้างล่างก็ได้ วางไว้ข้างล่างก็ได้ หอยยาก ตายดินมากแล้วจ้ะมาบ้าน มาบ้านแล้ว เอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เข้ามาในบ้านก็ฮ้อนอุ่นสบายอยู่จ้ะ แต่ว่า ข้างนอกมันสิหนาวหนาวจ้ะ เย็น ลูกครอบครัวจ้ะ ลูกครอบครัว family ลูกลูกสาวคนโต ลูกสาวติดสามีด้วยจ้ะลูกสาวสามีคนใหญ่ เพิ่นมีลูกติดหนึ่งคนจ้ะรัตนามีลูกติดสองคนผู้ชายสองคน <coughs> รัตนาก็มีลูกน้องเพิ่นหาเด็กหาคน เออไปนับ ไปสิไปวันเกิดเพื่อนติ ฮะมา มาปิดคลิปแล้ว เยดิด มาปิดคลิปก่อน อืม ปิดคลิป สาวเยดิดกับมาตะลงเรียนละจ้านี่ละจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดิดด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย